ขอลาออกประธานเทคนิค รับผิดชอบวอลเลย์บอลหญิงแพ้รวด ทีมนักวอลเลย์บอลหญิงไทยทั้ง 14 คนกลับมาถึงประเทศไทยหลังจากแพ้รวดมา 4 นัดในศึกเนชั่นลีก 2024 ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ได้รับความสนใจจากสื่อสังคมและประชาชนทั่วไปมากมาย โค้ชอ๊อดขอลาออกจากตำแหน่งประธานเทคนิคและรับผิดชอบผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยพร้อมขอโอกาสให้ทีมโค้ชและนักกีฬาได้ทำหน้าที่ต่อไปในขณะเดียวกัน กัปตันแนนทัดดาวระบุว่าไม่เชื่อว่านักกีฬาทั้งหมดต่อต้านโค้ชและจะยังคงสนับสนุนทีม โค้ชยะและนายกสมาคมวอลเลย์บอลได้เผยว่าต้องขอโทษกับผลงานในสนามแรกและให้ความสำคัญกับการเดินหน้าต่อไปในขณะที่นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลได้เปิดเผยว่าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวกับผลงานที่ออกมา สุดท้ายนี้โค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กและระบุว่าเขาจะรับผิดชอบในฐานะประธานเทคนิคและขอให้ทีมงานทำงานเต็มที่เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องและช่วยเหลือนักกีฬาในการแข่งขันต่อไป